จุดเริ่มต้นว่าเป็นหยังแม่คือได้มาเลี้ยงควาย นี่เป็นตัวแรกที่แม่ไปหาเลาะซื้อ นี่เป็นตัวที่สอง มันสิเป็นตาได้ทึนได้กำไรบ่ล่ะแม่ สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่สิมาเล่าจุดเริ่มต้นว่าเป็นหยังแม่คือได้มาเลี้ยงควาย ก็เพราะว่าแม่ไปเบิ่งงานประกวดนะจ้า ไปเบิ่งงานประกวดงัว แต่กี้แม่ไปประกวดงัวเรื่อยๆ แม่สิเลี้ยงงัวอยู่เด้ สิเห็นเพิ่นประกวดควายนำ แม่ก็ไปเบิ่งเพิ่นเข้าประกวด เอ้า ควายมันคือฮู้แท้ แม่ก็ว่าอยากลองเอามาเลี้ยงเบิ่งกับพ่อใหญ่แอ้ เห็นเพิ่นจูงย่างไปแม่กับลูกกะแพงนะจ้า กะคือสิเป็นตาฮู้ แม่ก็อยากได้ ก็เลยปรึกษากันว่าเฮาไปซื้อแม่บอกมาจักแม่สองแม่มาไว้ฟาร์มสิบ่ดีบ่ เอามาไว้พัฒนา เอามาอนุรักษ์ เอาลูกมันต่อๆ ไป ก็เลยปรึกษากัน ก็เลยไปเบิ่งอยู่ฟาร์มนั่นฟาร์มนี่นะจ้ะ ไปเบิ่งอยู่หลายหม่อง มันก็ยังบ่ทันถืกตาอยู่จ้ะ <laughs> แม่ก็เลยไปเบิ่งตัวนี้ละก่อน แม่บอกของแม่อยู่ในคอกนี่ มันสิมีอยู่สองตัวที่ซื้อมาแรกๆ เลยนะ นี่เป็นตัวแรกที่แม่ไปหาเลาะซื้อมา แม่สิไปหาเลาะเบิ่ง แม่ไปพ้ออยู่ฟาร์มของเสี่ยยะจ้ะ เข้าไปในฟาร์มเพิ่น มันสิมีแม่บอกอยู่สองตัวที่เพิ่นเลี้ยงไว้ แม่ก็เลยขอเอานำเพิ่น มีตัวนี้แหละที่แม่เหลียวเห็นหั่น มันถืกชะตาแน่ อีกตัวหนึ่งเพิ่นก็สิแพงอยู่ดอก แม่ก็เลยขอตัวนี้ เหลียวเห็นก็มักเลยนะจ้ะ คือทรงเป็นตาฮู้แท้ว่ะ ก็เลยขอเบิ่งนำเพิ่นตัวนี้ เพิ่นก็เลยแบ่งให้ ชื่อว่าแม่คำคูณ มันสิเป็นลูกของใหญ่ห้างหน้าได้อจ้ะ แม่คำคูณนี่เป็นสายอุทัย ความสูงเพิ่น 148 อายุก็สิ 5 ปีกว่านี่ล่ะจ้ะตัวนี้ ตอนที่แม่เอามานำเสี่ยยะนะ เพิ่นก็สิมีท้องอยู่เด้อ ท้องอยู่ประมาณ 6-7 เดือนนี่ล่ะ สิมีท้องกับยอดฟ้า มันสิมาได้ลูกอยู่นำแม่ ได้ลูกคูณอีหลีพี่น้อง มาได้ลูกอยู่นำแม่หั่น แม่ก็บ่เห็นได้ ยามมื้อเช้ามาเกืออาหาร ผัดเห็นย่างงอกๆ อยู่ ผัดเป็นควายดอน ลูกเพิ่นหั่น ตอนนี้ลูกเพิ่นได้ 8 เดือนแล้วเด้อจ้า ลูกเพิ่นหั่น เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งอีก จ้า นี่เป็นตัวที่สองที่แม่ไปกับพ่อใหญ่แอบไปเลาะเบิ่ง ไปได้ตัวที่สองมาอีก ที่มาเฮ็ดแม่พันธุ์นะจ้า มาเฮ็ดแม่บอกนะ อันนี้หั่นมันเป็นสายเพชรอุดรเด้อตัวนี้ ได้มานำพ่อใหญ่เด็ดเด้อจ้าตัวนี้ แม่สิได้มาสองตัว เป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง แล้วก็สิเป็นแม่บอกตัวหนึ่งนะจ้า ตอนที่อยู่นำพ่อใหญ่เด็ดหั่น แม่ไปเลาะเบิ่งน่ะ มันก็มีท้องอยู่เด้อจ้า มันมีท้องอยู่ มันมีลูกในท้องหั่นนะ สายเพชรอุดรนี่มันก็สิอ่างเนาะจ้า แม่ผัดมักควายอ่าง แล้วก็เป็นสายเพชรอุดรนะจ้า มันสิฮอดลูกมัน มันอยากไปหาลูกมัน มันก็มาได้ลูกอยู่นำแม่ลูกมันน่ะเป็นลูกของเพชรน้ำโขงเด้อจ้ะเพชรน้ำโขงนี่ตอนอยู่นำพ่อใหญ่เด็ดน่ะมันสิชื่อเพชรตาดทองเด้อจ้ะ แม่สิขอนำพ่อใหญ่เด็ดมาขอแบ่งนำเลามาสองตัว มันสิเป็น พ่อพันธุ์ก็คือเพชรน้ำโขงแม่พันธุ์ก็คือแม่ช่อเพชรนี่นะมันได้ลูกนำแม่ชื่อเพชรกล้าเด้อจ้ะแม่ช่อเพชรนี่ เพิ่นสิอายุประมาณ 5-6 ปีส่ำกันกับแม่ค้ำคูณนี่ล่ะแต่ว่าความสูงของเพิ่นเพิ่นสิบ่สูงปานใดถ้าสายนี่มันก็สิบ่สูงเนาะจ้ะมันสิสูงประมาณ141นี่ล่ะแต่ว่าหันเฮาก็ค่อยมาพัฒนาเอาถ้าเฮามักพ่อพันธุ์ที่ว่าควายเฮามันเตี้ยเฮาก็ต้องใส่พ่อพันธุ์ที่มันสูงคอยพัฒนาไปนะจ้ะแม่ก็เอามาไว้เฮ็ดแม่บอกมักพ่อพันธุ์ตัวใดซุมื้อนี่เนาะมันก็มีพ่อพันธุ์ให้เฮาเลือกหลายตัวถ้าควายเฮาเตี้ยเฮาก็หาพ่อพันธุ์ที่สูงถ้าขามันน้อยเฮาก็หาพ่อพันธุ์ที่มันขาใหญ่ก็แล้วแต่พี่น้องเฮาว่าเฮาสิว่าหาพ่อพันธุ์มักพ่อพันธุ์ตัวใดเฮาก็คอยเลือกใส่แต่เพชรอุดรเบิ่งจังใดก็สิปากกว้างขาใหญ่หูกรอบนะจ้า นี่แหละจ้ามันก็ถือลักษณะเหมิดลูกมันก็ได้ประมาณ9 เดือนแหละมันมาได้อยู่นำแม่ลูกของเพชรน้ำโขงนะจ้ากะหน้ามันก็คือพ่อคือพ่อดอกเดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งพ่อมัน ที่เอามามือเดียวกันเลยแม่เอามาคู่หนึ่งขอแบ่งนำพ่อเด็ดมานะจ้ะเดี๋ยวแม่สิพาเขาไปเบิ่งพ่อมันเพชรน้ำโขงไปจ้ะ จ้าพี่น้องอันนี้มันโตที่3เนาะที่แม่แบ่งมานำพ่อเด็ดนะจ้ามันสิมีแม่ช่อเพชรละกะเพชรน้ำโขงนี่ละจ้าซื้อเพิ่นนั่นตั้งแต่อยู่นำพ่อเด็ดมันสิเพชรตาทอง แม่ไปเอามานำเพิ่น2โตนะจ้ามันสิมีแม่บอกตัวหนึ่งละกะเป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนี่เป็นตัวที่3ที่แม่ซื้อมาแรกๆเลยนั่นก็มี3ตัวบัดนี้หันกะลูกมันกะเพชรก้านั่นละจ้าเพชรน้ำโขงนี่มันสิสูง162อายุมันนี่กะ3 ปีกว่าๆลางคนว่าอันแม่เริ่มเลี้ยงควายมาจักปีแล้วแม่ก็เริ่มเลี้ยงควายมาปีกว่าละจ้ะ เพิ่งเลี้ยงมานี่ปีกว่าแล้วกะ ไปเห็นควายเขาเจ้าจูงนำที่นำทางกะจูงเข้าประกวดกะเอ้า ควายคือหูแท้มันหูปานนี้บ่ควายก็ได้แม่ก็พ่อใหญ่แอ่ว่าไปเบิ่งควายประกวดยามเจ้าของเอางัวไปประกวดก็เลยลองซื้อควายมากันนี่แหละจ้ะเป็นที่แรกๆเลยที่แม่เอาเขามาพี่น้องลางคนเพิ่นถามว่าได้อาบน้ำให้มันซุมื้ออยู่บ่แม่ได้อาบซุมื้อจ้าน้ำถ้าแม่นอาบแชมพูก็บ่ได้อาบซุมื้อดอกแต่ว่าถ้าแม่นอาบน้ำในบ่อซีเมนต์กับเฮาฉีดให้มันนี่ก็ได้อาบซุมื้อ อันยามกลางเว็นนี่มันก็ สิบ่ใครกินหญ้าดอกเนาะยามกลางเว็นนี่มันสิออกมานอน มันสิออกมานอนอยู่ข้างนอกพี่ออกมาย่างเล่นอยู่ข้างนอกนั่นล่ะจ้าแต่ว่าบัดนี้มันสิกินหญ้าแต่ยามมื้อแลง จ้านี่ล่ะแม่บอกของแม่ก็สิมี2ตัวนี่ล่ะแล้วก็สิเป็นพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งตั้งแต่กี้เนาะแม่ซื้อมามันก็สิราคาบ่แพงปานนี้ดอกแต่ว่าทุกมื้อนี่หั่นมันราคามันก็อยากสูงขึ้นแน่เดี๋ยวนี้คนก็หันมาเลี้ยงควายหลายเดี๋ยวนี้มันก็สู้บ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหันแม่นราคามันสิถูกหรือราคามันสิแพง แม่ก็เลี้ยงคือเก่า เพราะเป็นหยัง เพราะว่าแม่มักแหม พอได้เลี้ยงแล้วเฮาก็รู้สึกว่าผูกพันกับมัน แล้วก็มันฮู้ จับก็ได้ ขี่ก็ได้ เล่นนำมันก็ได้ รู้สึกว่ามันเลี้ยงก็ไคกว่างัวอยู่ แม่ก็เลยว่ามันถึงว่าราคามันสิสูงหรือราคามันสิต่ำ แม่ก็สิเลี้ยงควายคือเก่านั่นล่ะ เลี้ยงไปนั่น ลางคนเพิ่นก็ถาม มันสิเป็นตาได้ทุนได้กำไรบ่ล่ะแม่ กะปีแรก 2 ปีนี่เฮาก็สิบ่ทันได้เห็นทุนดอกจ้า แต่ว่าถ้าแม่นมันได้ลูกออกมา ถ้าเป็นของแม่นี่เนาะ ตัวควายดอนนี่กับเพชรกล้านี่ ก็มีคนมาให้ละเด้ แต่ว่าถ้าแม่นแม่สิเปิดแบ่งหั่นมันก็ได้ละจ้าทุนมัน แต่นี่แม่ก็เอาไว้ก่อน คือตัวควายดอนนี่ แม่ก็สิเอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ต่อไปนะจ้า ไว้พัฒนาต่อไป แล้วก็ค่อยสิแบ่งลูกมันน่ะจ้ะ คือตัวผู้น้อยเพชรกล้าน่ะ แม่ก็สิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์มัน ห่ามันใหญ่กว่าพ่อมัน ห่ามันใหญ่กว่าเพชรน้ำโขง แม่ก็เลยยังบ่ทันอยากแบ่งปานใด แต่ที่แม่ซื้อมาก็มีอยู่จ้า ควายโตที่แม่สาว แม่ก็แบ่งไปหลายโตแล้วล่ะ ก็พอได้ซื้ออาหารให้มัน ก็พอได้ซื้อเฟืองให้มัน ซื้อหญ้าให้มัน แพงกูล่าให้มันน่ะจ้ะ หญ้าแพงกูล่าให้มัน แม่ก็ซื้อคือกัน นี่แหละจ้ะ
ช่วงตอบคำถามจาก FC
จ้า แม่สิมาตอบคำถามของ FC ที่เพิ่นถามเข้ามา บ่ว่าสิเป็นใน YouTube หรือใน TikTok เด้อ
ควายแม่กินอะไร ทำไมตัวอ้วนจัง
จ้า มี FC เพิ่นถามเข้ามาว่า ควายแม่กินอีหยังคืออ้วนแท้ ควายแม่นั่นกินอาหาร แล้วก็เฟือง แล้วก็หญ้าสด กินมื้อละสองเทื่อเด้อจ้า กินเช้ากับแลง ถ้าแม่นบ่มีหญ้าสด แม่ก็สิเอาหญ้าแพงโกลาให้มันน่ะจ้ะ
เพชรน้ำโขงมีน้ำเชื้อจำหน่ายไหมครับ
มี FC เพิ่นถามเข้ามาว่ามีน้ำเชื้อของเพชรน้ำโขงขายบ่ ตอนนี้ยังบ่มีเลยจ้า ตอนนี้แม่ผสมจริงอยู่ แม่ถ้าเบิ่งผลงานของเพชรน้ำโขงที่ชาวบ้านเพิ่นเอามาผสมจริงอยู่ ว่าผลงานมันออกมามันสิงามบ่ ถ้ามันงามแม่ก็ค่อยสิไปรีดเฮ็ดเป็นหลอด แล้วก็สิว่าวางจำหน่ายเด้อจ้า
ทำไมควายแม่เชื่องจังครับ
จ้า ก็มี FC เพิ่นถามเข้ามาว่า ควายมันเป็นหยังคือเชื่องแท้ คือฮู้แท้ ก็เพราะว่ามันเป็นสายพัฒนาแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เฮาไปเล่นนำมันแต่น้อย เฮาไปลูบไปคลำมัน เฮาไปให้ความรักความผูกพันกับมัน มันก็เลยฮู้ แล้วมันก็เชื่องนะจ้า มันก็บ่ย้านคนจ้า เป็นจั่งใดน้อคลิปนี้ ถูกใจบ่น้อ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่แหน่เด้อ แม่สิได้พาเลาะไปเบิ่งคลิปต่อๆ ไปนะจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า